วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวแอปที่พลีชีพตัวดิฉันได้มากที่สุดในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือแอป Meitu นั่นเองค่ะ ก็จะเปิดหน้าแอปขึ้นมานะคะ ก็อยากจะมายกตัวอย่างคร่าวๆนะคะว่าการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เราไปดูกันเลยค่ะนะคะ ก็วันนี้ฟ้าจะมาแต่งแบบว่าพลีชีพตัวเองให้ดูเลยเนาะแบบสดๆเลย แล้วเราก็จะเลือกมารูปหนึ่งนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็จะแต่งเป็นแบบว่า basic basic หรือว่าพลีชีพตัวเองให้ทุกคนดูเลยว่าในเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราจะลงรูปในโซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะแต่งอะไรบ้างเพื่อที่มันดูเกินจริงนะคะ ในส่วนของขั้นตอนแรกที่ฟ้าจะเลือกใช้นั่นคือการปรับโทนผิวนั่นเองนะคะ ก็นี่ปึ้งเข้ามาเห็นไหมขาวเลยอะดูดูปึ้งปึ้งปึ้งเห็นไหมความแตกต่างคือโทนผิวของเราจะขาวกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ ซึ่งฟ้าก็จะเลือกใช้ในระดับที่ก็ไม่ได้พอดีกับตัวเองนะเลยนะคะ ก็จะขาวประมาณนึงอ่าแล้วเราก็จะอย่าลืมปรับนี่นะคะสมดุลสีผิวค่ะ ผิวใบหน้าสม่ำเสมอกับลดลงมา อันนี้มันเกินจริงเกินไป แล้วก็สมดุลสีผิวลดลงมานะคะ มันก็จะแบบเออเลิศหน้าเราก็จะขาววอกแล้วนะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกไปขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรคะ ผิวเนียนนั่นเองค่ะ คือสามารถอัตโนมัติได้เลยเห็นปะเนี่ยหน้าเรา เนี่ยภาพมันก็หน้ามันไม่เนียนใช่ไหมล่ะ ก็ปรับรูดไปอ่ะจะสุดจะอะไรก็ทำไปนะคะอ่ะประมาณนี้ละกัน อืม ก็สวยแหละ ดูความต่าง เห็นไหม มันก็จะเนียนขึ้นมาในระดับหนึ่งกดติ๊กถูกไปขั้นตอนต่อไปจ้า ขั้นตอนต่อไปที่ดิฉันจะใช้ก็คือ makeup ค่ะ makeup เท่านั้นนะคะในเมื่อแก้มมันแดงไม่พอใช่ไหมล่ะ แล้วก็เลือกไปเลยว่าเราอยากให้มันแดงขึ้นมาขนาดไหน อ่านี่ก็เลือกใช้ไปแล้วก็แบบเฮ้ยหน้าต้องแดง เอออ่ะเลือกเนี่ยเห็นไหม แดงขึ้นแล้วฉ่ำโบ๊ะใกล้ๆ อ่า นี่ก็แบบองค์ประกอบโดยรวมเห็นปะ สวยค่ะ หน้านี้สวย ขั้นตอนต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการ contour ผิวค่ะ กดไปที่ contour ผิว เสร็จปุ๊บสีที่เราจะเลือกใช้ก็มีหลายเฉดสีให้ทุกคนได้เลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขาว ขาวเหลือง ขาวชมพู หรือน้ำตรงน้ำตาลเนี่ย เลือกได้หมดเลย นอกจากที่ว่าจะเป็นการ contour ผิวแล้วเนี่ย เราสามารถ contour เส้นผมของเราก็ได้ แต่เราจะมาทำให้ดูว่า contour ผิวจะเป็นยังไง เราจะให้ดูความต่างตรงแขนนะคะ อ่า เลือกไปเลยเอาสีขาวนะ นี่เห็นไหม แขนแล้วก็จะขาวขึ้น เออเนี่ยสวยผ่องเลยแล้วดูสามารถ contour ผมของเราก็ได้ อ่ะ นี่จากผมที่แบบ เห็นปะจากผมที่มันเป็นอย่างเงี้ย เออ มันก็สวย สวยแล้วสวยแล้วผ่านผ่านไปกันเลย จากนั้นนะจ๊ะในขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถกดบันทึกได้เลย อ่า โฆษณาอีกแล้ว โฆษณาอีกแล้วเพราะที่ฉันใช้แอปฟรีไม่ได้เสียเงินซื้อ วี ไอ พี นะคะ ก็รอต่อไปจ้า ก็สำหรับแอป Meitu นะคะ นอกจากจะปรับให้เราสวยสะพรึงปัวปึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังสามารถทำได้อีกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการ นี่ช่วงนี้ก็จะมีฮิตๆใช่ไหมแบบ Gen Z อะไรเอ่ยได้ก็จะแบบเนี่ยเนี่ยมันทำได้หลายอย่างมากเลยนะทุกคนสามารถใช้ เอ ไอ ในการปรับแต่งตามสไตล์ของเราได้เลยอ่ะ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้แบบ เอ ไอ มันก้าวกระโดดไปไกลมากก็ ก็ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะคะ นี่มีหลายฟังก์ชันหลายการใช้งานให้เราได้เลือกใช้เลยก็ อยากจะขอบคุณแอป Meitu มากที่สามารถพลีชีพให้มีฟ้าในวันนี้ได้ค่ะ ขอจบการนำเสนอแอปพลิเคชัน Meitu ไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ